นะคะวันนี้นะคะเราก็มาที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามค่ะ สิ่งที่มาเลยเราพบความภูมิใจที่เด็กได้เกิดขึ้นในความแตกต่างของความคิด แล้วผลิตผลงานออกมาด้วยความภาคภูมิใจของเด็ก ทั้งๆที่เป็นเพื่อนกันแต่ผลงานแตกต่างกัน และมีเป้าหมายของเวทีเดียวกันที่จะมาแสดงให้รู้ศักยภาพของตนเอง ผ่านการที่จะมีการสนับสนุนและส่งเสริมจากทางคุณครู แล้วก็ทางฝ่ายบริหารรวมทั้งโรงเรียนรวมทั้งเขตพื้นที่การศึกษาด้วย ผ่านกิจกรรมชุมนุม ซึ่งเด็กมีความสุขมากในการที่จะเล่าเรื่องราวของเขา ว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาวางแผน ถึงแม้จะใช้เวลายาวนาน แต่เขาทำด้วยความภาคภูมิใจในผลงานของเขา เพื่อให้ถึงเป้าหมายที่สำเร็จในการที่จะเข้าสู่เวทีที่มองว่ามีการพัฒนาศักยภาพของเขาได้อย่างเต็มที่เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ทุกคนต้องควรจะได้เห็นผลงานของเด็กที่เกิดจากสิ่งที่ศักยภาพของเขาเองโดยตรง และการร่วมมือกันเพื่อเป้าหมายของนักเรียนค่ะ
โรงเรียนของเรานะคะก็ได้ส่งเสริมความสามารถของนักเรียนนะคะอย่างหลากหลายนะคะ อีกหนึ่งความสามารถของนักเรียนโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะคะ ก็คือความสามารถทางด้านศิลปะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนักเรียนนะคะที่มีความสามารถและมีผลงานโดดเด่นทางด้านศิลปะของเราค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้เราชอบวิชาศิลปะคืออะไรคะ
อ่า คือจะเป็นการทำแล้วมีความสบายใจครับแล้วก็ ชอบในงานศิลปะมาอยู่แล้วด้วยครับ จะเป็นพวกงานของศิลปินต่างๆครับชอบดูชอบวาดเล่นอะไรอย่างนี้ครับจน ได้มาเข้ากับชมรม นี้ครับ
อันนี้คือผลงานของเราเนาะ
ใช่ครับ
ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า
อ่าอันนี้ยังไม่ตั้งชื่อครับ
และเราต้องการสื่ออะไรกับผลงานชิ้นนี้
อ่าที่ที่จะสื่อก็คือเป็นความแห้งแล้งครับแล้วก็สิ้นหวังของ พวกชาวนาหรือชาวบ้านต่างๆครับในยุคนี้ครับ
อีกหนึ่งผลงานนะคะของนักเรียนโรงเรียนวัดสุทธิวรารามค่ะ อะไรคือแรงบันดาลใจให้หนูคิดสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ
เพราะผม ก่อนก่อนจะสร้างงานเนี้ยผมเคยมีแนวคิดที่ว่าการการเลือกสิ่งต่างๆในชีวิตอะเราควรจะเลือกให้ดีและมี มีการเลือกอย่างมีเหตุผลครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเลือกนั้นอ่ะมัน มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตจนตายครับ
มีชื่อผลงานไหมผลงานชิ้นนี้
ผลงานยังไม่ชื่อผลงานยังไม่มีครับ
และต้องการสื่ออะไรในผลงานชิ้นนี้ให้คนดูเข้าใจ
ก็สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อคือ อย่างแรกที่เราเห็นก็เป็นมือกำลังจะหยิบ สิ่งต่างๆมือนี้ที่ผมคิดไว้จะเป็นกำลังหยิบไพ่ครับ หยิบหยิบไพ่ในที่นี้ก็หมายถึงว่า เราหยิบเราเลือกการเราเลือกโชคชะตาของเราด้วยตัวเองครับ แล้วก็มันจะมีตุ๊กตาอยู่ บนมือเพื่อจะแสดงอารมณ์กับสิ่งต่างๆที่เราเจอครับ แล้วก็มี ไพ่ข้างบนมือ ข้างบนมือที่เราแปะไว้ตามแขน ทั้งหมดครับ ก็จะสื่อถึงว่ามันเป็นสิ่งต่างๆที่เรา แปะไว้กับชีวิตของเราครับ
เรียนวิชาศิลปะแล้วเป็นยังไงมีความสุขไหม
ก็มีความสุขครับ มันทำให้เราแบบได้จินตนาการได้มาก มากกว่าที่เราคิดครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อครู Wiwat Sriveerachai นะครับ เป็นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ สอนวิชาทัศนศิลป์ครับสำหรับการสอน onsite นะครับ เนื่องด้วยวิชาศิลปะนะครับจำเป็นที่จะต้องเตรียมอุปกรณ์ เพราะว่าจะต้องเป็นวิชาที่ใช้ในการปฏิบัตินะครับ การเตรียมตัวก็คือเราจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ให้นักเรียนนะครับ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้การปฏิบัติแบบ active learning ในในชั้นเรียนให้ได้มากที่สุดครับ เพราะว่าจากที่เราสอนออนไลน์เนี่ยวิชาปฏิบัติเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีการปฏิบัติทั้งในเรื่องของการวาดรูปการระบายสีอย่างเงี้ยครับทำให้การออนไลน์ค่อนข้างมีอุปสรรคกับวิชาปฏิบัติ อย่างเช่นวิชาวาดรูปศิลปะทัศนศิลป์ครับสำหรับนักเรียนนะครับที่มีความสามารถพิเศษด้านทัศนศิลป์นะครับ ทางโรงเรียนก็จะให้นักเรียนเข้ากลุ่มเข้าชมรมนะครับ เพื่อที่จะได้มาวาดภาพประกวดนะครับ เราก็จะส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้นักเรียนได้มีการทดลองปฏิบัติ ทดลองทำทั้งสีน้ำสีโปสเตอร์ แล้วก็สื่อผสมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็มีครูเป็นคอยโค้ชนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนถนัดอะไรครูก็จะคอยสนับสนุน แล้วก็ นำเทคนิคใหม่ๆ มาทดลองใช้ให้กับนักเรียนศิลปะด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมครูวิริธิพลคำลือครับ สอนวิชาทัศนศิลป์สาม ก็มีการเตรียมในเรื่องของด้านอุปกรณ์นะครับ ที่มี ในเรื่องของการเตรียมสีเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวให้นักเรียนได้ใช้ในด้านของอุปกรณ์และในด้านของเนื้อหาครับ สอนออนไลน์กับ onsite ต่างกันไหมคือจริงๆแล้ววิชาศิลปะก็คือแบบมันก็มีความแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าถ้าสอน ออนไลน์นะครับ เด็กก็สามารถดูจากสื่อวิดีโอที่เราทำให้นักเรียนดูได้ แต่ว่าถ้าสอน onsite เราก็ปฏิบัติให้เด็กดู ซึ่งจะมีความเข้าใจ เหมือนเหมือนกันครับอ๋อก็จะมีการสนับสนุนในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีความหลากหลายนะครับ ในเรื่องของเทคนิค ในเรื่องของวิธีการ ในเรื่องของ วัสดุที่นักเรียนไม่เคยใช้นะครับ อย่างเช่นพวกเฟรม พวก สื่อผสมต่างๆ พวกดินอะไรเงี้ยครับ เข้ามาใช้ในการทำงาน ที่หลากหลายมากขึ้นครับ